อ้าวลีลีข้าวสารสองขนานข้าวเปลือก เรียบร้อยใบลานคดข้าวใส่จานขอทานเอาคนข้างหลังไว้ค่ะ อ้าวไป เดี๋ยวค่ะ
เดินมาเลยเกสเดินมาเลยค่ะ เกสเกสเดินมาเลย
อยู่ข้างไหน
เกสมาทางนี้เลย เดินมาเลย
เกาะเพื่อนไว้
ไปหนูไปเกาะไว้
เกาะเพื่อนไว้
ลีลีข้าวสารสองขนานข้าวเปลือก เรียบร้อยใบลานคดข้าวใส่จาน
ขอทานเอาคนข้างหลังไว้
เลือกฝั่งเลย
เอาเลือกจะอยู่ฝั่งไหน
เดินมาเกส
ฝั่งไหน
เกสมาต่อไม้นี่เลย
อยู่ฝั่งนี้เอากอดหลังเพื่อนไว้
ต่อ เออ
มาอยู่ฝั่งไหนมาเลือกเลยแล้วไปเกาะเอาไป
เอาไปลีลีข้าวสารสองขนานเดินเลยจ้ะ
เปลือกเรียบร้อยใบลานคดข้าวใส่จานขอทานเอาคนข้างหลังไว้เถิด
เลือกฝั่งเลยค่ะ
อยู่ฝั่งไหนคะ เดี๋ยวฟังข้าวโพดอยู่ฝั่งไหนเอาโพดมาฝั่งนี้เอาโพดมาฝั่งนี้เชฟอยู่ฝั่งไหน ไปเกาะข้างหลังเพื่อนเลย
เกาะไว้เลย
อ้าว
ลีลีข้าวสารสองขนานข้าวเปลือกเรียบร้อยใบลาน
ยังคดข้าวใส่จาน
ขอทานเอาคนข้างหลังไว้
โดนจับ ตาจะอยู่ฝั่งไหน
ไปเกาะหลังเกสลีลี
ไปเกาะข้างหลังเพื่อนอยู่ฝั่งไหน
ข้าวสารยกแขนสองขนานข้าวเปลือกเรียบร้อยใบลาน
คดข้าวใส่จานทานเอาคนข้างหลังไว้ แก้มโดนจับแก้ม
ฝั่งไหนคะเลือกฝั่งเลย
ไปเกาะข้างหลังเพื่อนจะอยู่ฝั่งไหน
มาอยู่เกาะข้างหลังเพื่อน อ่ะเอาสองคนนี้มา
อันนี้โดนแล้วเหรอ
ลีข้าวสารอ่ะเร็วๆอ่ะเดิน ไปลีลีข้าวสารสองขนานข้าวเปลือก เรียบร้อยใบลานไปเลย เอาสามคนเลยเหรอ
ใส่จานโคตรข้าวใส่จานเดี๋ยว
ยัง
ทานเอาคนข้างหลังไว้
อ่ะไป เกตมาเกตพาน้องมา
มานะเกตเดินมา
ข้าวสารสองขนาน
เกตมา
ข้าวเปลือกเรียบร้อยใบลานคดข้าวใส่จานขอทานคนข้างหลังไว้เถิดเอานี่ออกไปได้แล้ว
เอา
มาขอทานเอาคนข้างหลังไว้เถิด เราเมื่อไหร่จะจับแล้วเราจะผ่านแล้วแล้ว
แล้วขอทานเอาคนข้างหลังไว้เถิด อ้าวเกมนี้เกมแล้วตบมือ
ชนะแเท่ากันเสมอกัน
ใครชนะ
ชนะเท่ากัน
อ่ะช่วยกันร้องเพลงอีกรอบนึงค่ะ ข้าวสารสองขนาน
สองขนานข้าวเปลือกเรียบร้อยใบลานคดข้าวใส่จานขอทานเอาคนข้างหลังไว้
จานขอทานเอาคนข้างหลังไว้
เอา